สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยนายดนุพรปุณกันแถลงถึงอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าทุกคนในพรรคเพื่อไทยเป็นห่วงถึงอาการป่วยของนายทักษิณตนสอบถามอาการเจ็บป่วยของอดีตนายกกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพราะมีพี่น้องได้เป็นห่วงถึงอาการป่วยที่นายทักษิณต้องใส่ที่ดามคอและคล้องแขนตนขอชี้แจงที่ตนคุยกับหัวหน้าพรรคก่อนที่ท่านจะกลับมาในประเทศไทย โดยก่อนกลับมาท่านป่วยเป็นโรคโควิด -19 ถึง 3 รอบ รอบแรกหนักที่สุดต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวห้อง ICU ทำให้ปอดของนายทักษิณไม่ 100% จากนั้นนายทักษิณป่วยอีก 2 รอบและมีอาการป่วยลองโควิดทำให้มีอาการรุมเร้า ส่วนภาพที่นายทักษิณได้ดามคอนั้นจากการพูดคุยกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพบนายทักษิณเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมจากผลการตรวจของโรงพยาบาลตำรวจด้วยการทำ MRI ซึ่งแพทย์แนะนำให้เข้ารับการผ่าตัดส่วนที่ท่านต้องคล้องแขนออกมาเนื่องจากเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยและต้องทำกายภาพไม่ต่ำกว่า 1 ปีถึงจะกลับสู่ภาวะปกติเพราะโรคนี้เป็นโรคผู้สูงอายุ นายดนุพรบอกว่าสิ่งที่ทำให้นายทักษิณมีอาการหายช้าเพราะตลอดเวลา 6 เดือนที่อยู่ในความควบคุมของกรมราชทัณฑ์นายทักษิณแทบไม่ได้ออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อต่างๆร่วงโรยไปเร็วกว่าคนที่ออกกำลังกายตอนที่ท่านอยู่โรงพยาบาลตำรวจท่านได้มีการผ่าตัดเพื่อจะทำให้เส้นเอ็นของท่านเข้าสู่ภาวะปกติแน่นอนด้วยวัยของท่านต้องคล้องแขนออกมาเพราะมีเส้นเอ็นที่เปื่อยยุ่ย นายดนุพรบอกว่าขอฝากเรื่องนี้ไปถึงหลายท่านที่เป็นห่วงอดีตนายกรัฐมนตรี ว่าท่านพยายามรักษาตัวให้กลับมาแข็งแรงอย่างเต็มที่และยังต้องพบแพทย์อยู่ตลอดเพื่อให้อาการทุเลาให้กลับมาปกติโดยเร็วที่สุดตนทราบว่ามีคนที่ชอบและจับผิดตลอดเวลาเพราะท่านเคยเป็นนักการเมืองก็มีคนพูดแง่บวกและลบ ขอสื่อสารคนที่รักและเป็นห่วงท่านมีอาการเจ็บป่วยและอาการท่านหนักจริงโดยนายทักษิณพยายามรักษาเพื่อให้กลับมาใช้ความรู้ความสามารถแนะนำนักการเมืองรุ่นต่อไปเพื่อทำงานให้กับประเทศชาติ
เรื่องที่มีการ พูดคุยกันแล้วก็ถกกันเป็นวงกว้างนะครับ เป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ ทางพรรคขอเรียนว่าทุกคนในพรรคเป็นห่วงท่านอดีตนายกนะครับ แล้วตัวผมเองได้มีการ ถามถึงอาการเจ็บป่วยกับท่านหัวหน้าพรรค ซึ่งเป็นลูกสาวครับ ว่าขณะนี้อาการของท่านเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ แน่นอนครับ คนที่รักท่านก็เป็นห่วงครับเห็นท่านออกมาในอาการที่ต้องใส่ ที่ดามคอด้วยนะครับคล้องแขนด้วย ก็เลยอยากทราบว่า อาการของท่านเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ จากที่ผมได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าพรรคนะครับ ต้องก่อนที่ท่านจะกลับเข้ามาในประเทศไทยครับ หลายท่านยังไม่ทราบครับท่านนายกทักษิณนั้นป่วยเป็นโควิด3รอบครับ รอบแรกเป็นรอบที่หนักที่สุด ก็คือเป็นช่วงที่อู่ฮั่นกำลังระบาด ท่านมีอาการเจ็บป่วยอยู่เป็นเดือนนะครับแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาล เรียกว่าหนักถึงเข้าห้อง ICU นะครับเพราะฉะนั้น ปอดท่านไม่ 100% เหมือนบุคคลทั่วไป หลังจากนั้นครับท่านได้ป่วยโควิดอีก2รอบนะครับซึ่งลองโควิดของท่านนั้น จะมีอาการเยอะมากเนื่องจากท่านเป็น ผู้ป่วยที่มีอายุ70กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการลองโควิดนั้นเป็นอาการหนึ่งที่รุมเร้า โรคของท่านอดีตนายกมาตลอดนะครับ จากที่มีภาพที่ท่านดามคอครับผมได้ คุยกับท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านนายกเองได้ เป็น โรคกระดูกคอเสื่อมครับ ซึ่งผลจากการทำ ตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจครับ ทำเขาเรียกว่า MRI นะครับ คุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจแนะนำให้ท่านนั้น เข้า รับการผ่าตัด นะครับซึ่งเป็นไปตามวัยนะครับแต่ท่าน นายกทักษิณนั้นขอให้ ออกมาก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปทำเนื่องจากว่าท่านมีหลายโรคที่รุมเร้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นว่าท่านใส่ ที่ดามคอออกมาเนื่องจากว่าท่านมีโรค กระดูกคอเสื่อมนะครับส่วนการที่ท่าน คล้องแขนออกมานะครับผมได้สอบถามท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านอดีตนายกเป็น เรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยครับ นะครับซึ่งต้องได้รับการทำกายภาพหลังจากนี้ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง ถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นสำหรับ ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับและแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ท่านหายช้าเนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลา6เดือนครับ ที่ท่านอยู่ที่ ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์ที่โรงพยาบาลตำรวจ ท่านเองนั้นแทบไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยครับ ทำให้กล้ามเนื้อต่างๆก็จะร่วงโรยไปตามวัยเร็วกว่าคนที่สามารถออกกำลังกายได้ และท่าน ตอนที่ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ ท่านได้มีการผ่าตัด นะครับ เพื่อที่จะทำให้ เส้นเอ็นของท่านนั้นเข้าสู่สภาวะปกติแต่แน่นอนครับด้วยวัยของท่านท่านเลยจำเป็นที่จะต้อง คล้องแขนออกมาเนื่องจากว่าท่านมี เส้นเอ็นที่เปื่อยยุ่ยตามวัยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ฝากนะครับเรื่องนี้ไป ถึง หลายท่านที่เป็นห่วงอาการของอดีตนายกนะครับว่าท่านก็พยายามรักษาตัวให้กลับมาแข็งแรงอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยังต้อง พบแพทย์อยู่ตลอดนะครับเพื่อให้อาการเหล่านี้ ได้ทุเลาลงนะครับแล้วก็หวังว่าอาการของท่านนั้นจะกลับมาเป็นปกติให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งผมทราบดีครับ มีคนทั้งชอบคนที่จับผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องท่านเคยเป็นนักการเมืองเป็นอดีตนายกก็จะมีคนพูดในทั้งแง่บวกและแง่ลบนะครับแต่ผมเรียนว่า วันนี้ผมขอสื่อสารไปยังคนที่เป็นคนที่รักและเป็นห่วงท่านนะครับแล้วก็เป็นห่วงครอบครัวของท่านว่า ท่านมีอาการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ อาการท่านหนักจริงนะครับก็พยายามจะรักษาตัวให้แข็งแรงที่สุดและกลับมา เพื่อที่จะใช้ความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่จะเป็นคอยแนะนำนักการเมืองรุ่นต่อไปในการที่ทำงานให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับก็ขออนุญาตแถลงข่าวอาการป่วยของท่านประมาณแค่นี้ก่อนนะครับส่วนถ้ามีความคืบหน้าประการใดเดี๋ยวผมจะรับอาสาไป ถามท่านหัว